เจริญธรรมพวกเราทุกๆคนนะ ยังไงก็ เบื้องต้นของการประพฤติปฏิบัติธรรมก็คือว่า เรา จะไม่ปล่อยใจให้เราทุกข์นะอย่างน้อยเอากำไรเบื้องต้นก็คือทำใจไม่ทุกข์ไว้ก่อน ถึงไม่สุขก็ไม่เป็นไร แต่ทำใจไม่ให้ทุกข์ไว้ก่อน นั่นนะเอากำไรเบื้องต้นก่อน เพราะว่าทุกข์ไปแล้วมันจะได้อะไรขึ้นมานะ ทำใจไม่ให้ทุกข์ไปก่อน อย่างนี้ แล้วเราก็จะมีสติปัญญาที่จะ รับรู้รับฟัง ด้วยวิญญาณที่ ไม่ขึ้นไม่ลง ก็จะเข้าใจสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะสัจธรรมตรงจุดนี้เป็นสิ่งที่ทวนกระแส ซึ่งถ้าคนทั้งโลกเข้าใจได้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากเลย นะเพราะในขณะที่คนทั้งโลกนั้นก็มี ความต้องการ นะในลาภยศสรรเสริญโยโลกียสุขมากๆแต่ในทิศทางธรรมนั้นกลับสวนกระแสในการสละลาภยศสรรเสริญโลกียสุขเรื่องนี้ก็ไม่เข้าใจอะไรง่ายๆแล้วล่ะ นะ ไม่ต้องพูดถึงความอเด็ดอร่อยทางโลกความสนุกสนานทางโลก เหล่านั้นเนี่ยเป็นคนสิ่งที่คน ต่างที่จะแสวงหากันแย่งกันด้วยซ้ำไปนะ แต่ว่า มนุษย์ ทวนกระแส นะคือเขาเรียกว่าปฏิโสตังเนี่ย นะเป็นสิ่งที่ หาได้ยาก นะต้องเป็นคนที่มีจิตวิญญาณที่เข้มแข็ง แล้วก็มีสัมมาทิฏฐิที่แข็งแรง ตรงจุดนี้ แต่บางคนถ้ามี ไม่มีจิตใจที่แข็งแรงก็ต้องอาศัยอยู่หมู่กลุ่มที่แข็งแรง นะที่เป็นหมู่กลุ่มที่จะเป็นไปเพื่อละความโลภโกรธหลง ไม่ใช่เป็นหมู่กลุ่มที่เพื่อสะสมความโลภโกรธหลง ตรงจุดนี้เพราะถ้าเราไม่แข็งแรงเราไปอยู่กับหมู่กลุ่มไปอยู่กับคนที่เขาสะสมความโลภโกรธหลงเราก็จะไหลไปตาม นะคนเหล่านั้น แต่ถ้าอยู่ใน หมู่กลุ่มคนที่เขาสละลาภยศหรือว่าโลภโกรธหลงลง นะ เราก็จะมีอินทรีย์พละ มีความเข้มแข็งขึ้นหรือมีกำลังใจขึ้น ตรงจุดนี้ นะซึ่งก็ได้ยอมว่าว่าก็ไม่ได้มีมีมากหรอก นะแต่ก็จะมีอยู่จำนวนหนึ่ง นะที่จะสามารถประพฤติปฏิบัติได้ จนเข้าถึงธรรมะอันสูงสุด นะแต่ไม่ได้หมายความว่าแต่ละคนไม่สามารถเข้าถึงได้พระเจ้าท่านตรัสว่า ผู้มีความเพียรเนี่ย ไม่ไม่ย่อท้อ ก็ย่อมเข้าถึงธรรมอัน เกษมได้ ตรงจุดนี้นั้นอย่าดูถูกตัวเอง นะ จะมากจะน้อยไม่สำคัญสำคัญว่าจิตใจเรา ได้เข้าถึงความสุขที่ที่แท้จริงแล้วก็ ก็สมกับที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วล่ะเราพูดไปแล้วนะ <laughs> อ่ะตอนนี้มารับฟังสิ่งดีๆจากท่านสมณะแต่ละท่านกันอธิมนต์ครับท่านแรก
ขอน้อมนมัสการบูชาพ่อครูด้วยความเคารพครับ นมัสการอุปัชฌาย์ภันเตด้วยความเคารพครับ เรียนธรรมญาติโยมเด็กๆทุกคน พวกเรา เลือกไหม <laughs> เลือกใช่ไหมชีวิตเราต้องเลือก ถ้าไม่เลือกเนี่ยคือปล่อยไปตามยถากรรม ใช่ไหมเหมือนกับพลังเงียบเฉย ก็ใครก็ได้เหมือนกันหมดอะไรเงี้ย นะ ก็อยู่ในลักษณะ โมหะใช่ไหมไม่รู้ ไม่รู้ว่าอะไร ผู้ใด นะที่ ควรหรือว่าเหมาะสม นะ อย่างพวกเราเนี่ย ก็เป็นผู้แสวงหาแล้วก็เลือก แนวทาง นะเลือกแนวทาง แนวทางของชีวิตแนวทางการปฏิบัติการใช้ชีวิต ใช่ไหมก็คือ มีพ่อครูที่แสดงธรรมเทศเรื่องชีวิต <laughs> พ่อครูก็เทศเรื่องชีวิตนี่แหละเรื่องของ การดำเนินการดำเนินไปของชีวิตว่าเราจะดำเนินไปอย่างไรเลือก เดินทางอย่างไร ใช้ชีวิตอย่างไร เพื่อที่จะ ให้ ไม่มีปัญหาในชีวิต ใช่ไหมไม่ไม่ไม่มีทุกข์ในชีวิต เพราะการ เดินทาง ดำเนินชีวิตไปเนี่ยนะด้วยความหลง นะด้วยความไม่รู้ไม่เข้าใจมันก็ย่อม ได้รับผลก็คือความ ทุกข์หรือว่าความเดือดร้อนของชีวิตนะนั่นเองนั่นแหละ นะพวกเราก็เป็นผู้ที่แสวงหานั่นแหละ นะก็นึกถึงทุกวันนี้เนี่ย เรื่องการเมืองก็เช่นเดียวกันนะก็มี นะ การ ติดตามเนี่ยเพิ่มขึ้นนะมาว่าเพิ่มขึ้นเยอะขึ้น นะคนสนใจเพิ่มขึ้นนะไม่ว่าเด็กเยาวชนอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นจุดที่ให้ได้แสวงหาได้ค้นหา ได้ศึกษา ว่าอย่างไรถูกผิดชอบชั่วดีก็จะได้ฟัง ทั้ง ผู้ที่นำเสนอ หลายๆคน นะก็จะได้ รับรู้รับทราบนะได้ศึกษานั่นเองมีการกระบวนการการศึกษา นะไม่ได้ อยู่ใน ในลักษณะของการวางเฉยนะทำงาน ทำของใครของมันอย่างเงี้ยมันก็ อ่า มันก็ไม่รู้สังคมนะแต่นี่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ นะที่ที่มีคนสนใจเหตุบ้านการเมืองเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยก็สนใจแล้วก็ได้เรียนรู้ว่า คนนี้มีลักษณะอย่างไรเป็นอย่างไรมีความมุ่งหมายอย่างไรมีพฤติกรรมอย่างไรที่จะ วิสัยทัศน์อย่างไร นะ เห็นไหม ซึ่งข้อมูลเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะหรือว่าการได้ฟังได้ยินได้ฟังนี่แหละเช่นเดียวกันกับธรรมะนี่แหละที่เรา จะได้ยินได้ฟังให้มากใช่ไหมอย่างยุคก่อนพระเจ้า องค์ก็เทศแสดงธรรม นะก็มีแต่ ได้ฟังธรรมกันมากใช่ไหม อย่างนั้นมาพ่อครูก็เหมือนกันนะเทศ เยอะเทศแสดงธรรมไว้เยอะไว้มากนะเราก็ พยายามที่จะได้ฟังธรรมไว้ให้ได้มากๆนะเพื่อที่จะทำความเข้าใจ นะ ทำความเข้าใจใน ต่างๆเนี่ย <coughs> เข้าใจเข้าเข้าถึง <laughs> อะไรล่ะรู้จักเนาะทำความรู้จักรู้จักรู้จริงรู้แจ้งที่พ่อครูแสดงธรรมนะ รู้จบอีกสุดท้าย ที่จะต้องทำความรู้ให้ชัดเจน นะ อ่าเราก็ชัดเจนจบไปแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละอย่างเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอบายมุขเรื่อง เหล้าบุหรี่เรื่องการพนันหรือว่าเรื่องการเที่ยวเตะไฮโลอะไรอย่างนี้หรือว่าเรื่องของศีลทั้งห้าข้ออะไรเนี่ยเนี่ยก็เป็นเป้าหมายที่เราได้ศึกษา อ่า ไหมเราก็หายสงสัยอ่า หายสงสัยจนถึงรู้จริงรู้แจ้งรู้จบ นะในเรื่องที่เราพ้นได้ นั่นเองเนาะ แล้วเราก็ สามารถที่จะ เทียบ กับอดีต นะว่าชีวิตแต่ก่อนเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วมันดี ดีหรือไม่ดีอย่างไรแล้วทุกวันนี้จิตใจเราสงบลงไหมนะได้ยินได้ฟังธรรม มาแล้วเราปฏิบัติตามธรรม ตามวิถีแนวทางนี้นะแล้วเป็นยังไงเราลดละเราเลิกมาแล้ว นะ ชีวิตเราสงบลงไหมสงบเย็นขึ้นไหม มีปัญญา ขึ้นไหมอะไรเงี้ยเนี่ย <laughs> ดีขึ้นไหมโยมว่าดีขึ้นไหมแต่ชาวเราเนี่ย ใช่ไหมดีขึ้นนะอ่า ก่อนมันคงจะวุ่นวายเนาะคงจะอยากร่ำอยากรวย <laughs> สนุกสนานเพลิดเพลิน อ่าแต่เพลินนั้นเนี่ยมันเพลินมาด้วยความเหมือนความวุ่นวายนะ ไหมความวุ่นวายความดิ้นไปไง นะนั่นแหละแล้วเข้าใจ แต่มาก็เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งนะ ใช่ไหม แล้วรู้ว่าแก่ <laughs> ก็มาบวชตั้งแต่ยี่สิบสี่ ไปกล่าวใหญ่ถึงอุปชามาตั้งแต่น้อยๆ <laughs> หนุ่มๆนะนั่นแหละ จริงๆวัยรุ่นเนี่ยจะต้องเป็นวัยที่สนุกนะสนุกสนานไปเที่ยวไปแสวงหานะต้องหาชีวิตก่อนนะว่าเป็นยังไงใช่ไหม เออแต่ก็รู้สึกว่าเรามาศึกษาธรรมะมาปฏิบัติธรรมเนี่ย เอ้ยมันก็เป็นความตอบของชีวิต ให้เราได้เข้าใจตัวเองเพิ่มขึ้นนะ ชัดเจนตัวเองเพิ่มขึ้นนะว่า เออชีวิตเรามีสาระมีอะไรที่ ที่ดีกว่านะ ก็เทียบสภาวะเหมือนกันก็รู้สึกว่า ชัดเจนในตนเองเพิ่มขึ้นไงใช่ไหมแต่ก่อนมันก็มึนๆหลงๆเมาๆมันจะเอาอะไรเนาะชีวิต <laughs> อ่า อ่านั่นแหละ อ้าวก็พาดพิงการเมืองเพิ่มขึ้นว่า นิดหนึ่งว่า เอ่อ เรา เป็นผู้เลือก นะเป็นผู้เลือก เลือกคบบัณฑิต นะตามหลักของพระเจ้าเลยนะ ไม่คบคนพาล เราต้องแยกแยะให้ให้ออกให้ได้ด้วยนะ ลักษณะคนพาล คนพาลเลือกคบบัณฑิต นะ แล้วก็เราก็จะได้อยู่ใน สิ่งแวดล้อม หรือว่า เหตุปัจจัยของสังคมที่ดีเพราะว่าเราเลือกบัณฑิต นะ เลือกบัณฑิตก็คือคนที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะแล้วก็มี รักษา รักษาพื้นฐาน รากเหง้าของ ของวัฒนธรรมอารยธรรมอันดีงาม นะก็คือมีพ่อแม่ปู่ย่าตายายมีผู้มีพระคุณ นะ บอกว่าล้าหลัง <laughs> บอกว่าล้าหลังแบบนี้แต่ว่าคน ชาวต่างชาตินะ ส่วนใหญ่หลายคนโอ้โหรักประเทศไทย เห็นน้ำใจเห็นอะไรดีๆของประเทศไทยเมืองไทยมีวัฒนธรรมมีอะไรที่ดีมีซอฟต์พาวเวอร์อะไรต่างๆเนี่ยนะเขาชอบเขารักเขาอยากจะมาอยู่ นะแต่ว่าคนที่หัวก้าวหน้า <laughs> หัวก้าวหน้าเนี่ยนะก็จะเปลี่ยนใหม่ นะ คือมันสุดโต่งเกินไปประชาธิปไตยที่โต่งเกินไป อาจจะ ทุกคนเสมอภาคเท่าเทียมกัน ในในอุดมอุดมคติของเขาไง ใช่ไหมว่า ทุกคนเนี่ย แม้แต่ พ่อแม่ลูกต้องมีสิทธิมีความเสมอภาคเท่าเทียม อะไรเงี้ย นะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย อารยธรรมของเราเนี่ยมันจะมีลักษณะของ ผู้มีพระคุณใช่ไหมมีมีความกตัญญูมีการสำนึกมีผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยแต่ว่าการที่จะพูดคุยเนี่ย มันก็อยู่ที่ว่าผู้ใหญ่เนี่ยให้ให้โอกาสเด็กให้ความเป็นธรรม มีต้องฝึกความเป็น ประชาธิปไตยหรือว่า นี่แหละธรรมะที่จะลดกิเลสนี่แหละ ใช่ไหมที่มันไม่เป็นประชาธิปไตยเพราะว่ามันมีกิเลสนี่แหละเป็นตัวสำคัญนี่แหละมันมีกิเลสโลภโกรธหลงนี่แหละใช่ไหมในครอบครัวถ้ามีอารมณ์ใช้อารมณ์ใช้อะไรขึ้นมาเนี่ยมันไม่เป็นประชาธิปไตยละมันเป็น มันเป็นการเบียดเบียนไงเนี่ยส่วนเนี้ยคือเป้าหมายก็คือ ศาสนานี่แหละที่จะลดโลภโกรธหลงกิเลสของคนเนี่ยจึงจะเกิด ความเป็นประชาธิปไตย ที่สมบูรณ์ขึ้นมานั่นเองมีการเคารพกันก็ย่อมต้องมีอยู่แล้ว อ่ะเจริญธรรมพวกเราทุกคนสาธุ
สาธุ เดี๋ยวนี้คนเราโดยเฉพาะวัยรุ่นนี่ เข้าใจประชาธิปไตยว่าคือเสรีภาพ ที่จะพูดอะไรก็ได้ด่าอะไรก็ได้ มันโต่งไป โดย ไม่ได้เข้าใจว่า ประชาธิปไตยนั้นให้เสรีภาพก็จริงอยู่แต่ก็ต้องมีกฎหมาย นั้นคนยุคใหม่เนี่ยไม่ค่อยได้ศึกษาเรื่องกฎหมายและเข้าใจกฎหมายแบบผิดๆอะไรอย่างเงี้ย ได้แต่ว่า ฉันมีเสรีภาพที่จะทำอะไรก็ได้ โดยไม่มีขอบเขต อันนี้เป็นอันตรายตรงจุดนี้ ที่จริงที่นี่ก็ให้เสรีภาพนะ ใช่ไหมแต่อย่าผิดศีลห้านะ ถ้าผิดศีลห้าผิดหยาบๆไม่ได้พยายามปฏิบัติศีลห้าก็ต้องให้ออกจากชุมชนเหมือนกัน ตรงจุดนี้ แต่ละแห่งแต่ละที่เขาจะมีกฎกติกาหรือว่าประเทศชาติก็ต้องมีกฎกติกา ของประเทศนั้นๆตรงจุดนี้ ดังนั้นคนที่สอนประชาธิปไตยเนี่ยต้องสอนทั้งสองส่วนสอนทั้งกฎหมาย แล้วก็ให้เข้าใจเสรีภาพว่ามีขอบเขตขนาดใด ครับนิมนต์ท่านต่อไปเลย
น้อมกราบนมัสการพ่อครู ที่เคารพอย่างสูง น้อมกราบนมัสการอุชาจารย์เตครับ ขอโอกาสสูง เจริญธรรมพวกเราทุกคน <laughs> เป็นช่วงที่เราได้เห็นว่า เรามั่นใจว่ามีดวงตาดีๆก็คือเห็นคนดี คนดีก็คือคนที่ทำได้แล้ว แล้วก็เห็นผลงาน ไม่ใช่ว่าคนดีแล้วก็พูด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  แต่ไม่เห็นผลงานนะ มันได้แต่พูด พูดเก่ง แล้วคนที่ดีที่เราในดวงตาในดวงใจของเราก็เป็นคนเห็นชัดเจนในแนวทางเดียวกันก็เห็น หลายๆอย่างเป็นรูปธรรมขึ้นมาไม่ว่าหลายๆอย่างก็ไม่ต้องสาธยายมากมายก็คงจะรู้กันทั่วๆกันอยู่ว่า คนดีก็ ถึงเป็นคนสมัยเก่า สมัยเก่าก็มันเป็นสิ่งที่ดีก็สืบทอดต่อไป สิ่งที่คนคนใหม่ มันก็อยากส่วนมากคนก็อยากลองของใหม่ของใหม่ แต่ลองแล้วคุ้มค่ากับชีวิต คุ้มค่ากับสิ่งที่เราสังคมเรากำลังอยู่ในหัวเลี้ยวหัวต่ออย่างเงี้ย เราจะเสี่ยงไหม เราก็ต้องออกมาช่วยกัน ก็ชัดเจนเลยว่า แต่ละคนก็เห็นเห็นชัดเจนเห็นผลงาน ไม่ใช่ว่าพูดดีพูดดีพูดเจ๋งพูดอะไรแต่ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยผลสุดท้ายก็สูญเปล่า ก็ เลือก แต่ในทางในทางธรรมเราก็ต้องเลื่อน เลื่อนฐานะเรา ฐานะที่เราควรเป็นอยู่ว่าเราเคยรักษาศีลห้า ก็ให้ศีลห้าบริสุทธิ์ รักษาศีลแปดก็ให้แปด ให้เต็มที่สิ่งที่เราได้เห็น เส้นทางสายนี้เราให้เราพัฒนา ถ้าเราแข็งแรงขึ้นก็ศีลสิบ ขึ้นมาไม่ใช้เงินไม่ใช้ทอง ก็อยู่ได้ ซึ่งแล้วพ่อครูก็สอนให้เรามาเป็นคนอะไร มาเป็นคนจน เป็นคนที่ชั้นสูงเป็นคนวรรณะเก้า เป็นที่คนเลี้ยงง่ายบำรุงง่ายมักน้อย อยู่อย่างสันโดษ และก็ขัดเกลา คนที่ขัดเกลาก็จะศีลเคร่ง ศีลเคร่งก็อาการที่จะน่าเลื่อมใสตามมา มันก็ไม่สะสม ยิ่งแล้วชาวอโศกคนขยันขยันเยอะ พอดีก็เลยได้ข้อคิดจากพันเตรูปหนึ่งส่งมาให้ เป็นน่าจะเป็นคำกร หลวงพ่อหังก็พยายามไม่ใส่แว่นตาเพราะว่า รู้สึกว่าสายตามันดีขึ้น แต่ก่อนใส่แว่นมาตั้งหลายปีหมดไปหลายอันแล้ว แล้วก็พยายามเออมันก็พอพอดูได้พยายามฝึกสายตาให้เข้มแข็งเลื่อนฐานะตัวเองว่าให้ตามันดีขึ้น ท่านเขียนมาไว้ว่า คนมีต้นทุนเป็นกร อาจจะอ่านผู้อ่านไม่เป็นกรก็ได้นะ คนมีต้นทุน คือกุศลผลบุญที่ทำไว้ ใช่ไหมเออ ชีวิตมีกรรม นำเป็นไป เหตุปัจจัยความดีที่ทำมา สุขคือสุขคือพิษ ที่หอมหวาน ติดง่ายติดนานรสอร่อย ถึงวันสิ้นสุดก็หลุดลอย มักน้อยก็คือพิษนิจจังอนิจจัง เตือนใจวัยชราช้าๆไว้ กายใจแปลเปลี่ยน กายใจผันแปรแก่เฒ่า เทวทูตกระซิบบอกเรา ยามเจ้ามีชีวิตคิดอะไรโอ้โห รู้สึกว่าประทับใจพันเตที่ส่งมาก็คือพันเตแดดพันเตแดดธรรม เพราะฉะนั้นพวกเราก็พยายามว่าเออมันมัน สิ่งที่เราทำมาทุกวันก็คือมีต้นทุน ถ้าไม่มีต้นทุนไม่มาเจอกันอย่างนี้หรอกใช่หรือไม่ใช่ไหม เออพยายามระวัง <laughs> น่าจะใช่นะมีต้นทุนถึงมาเจอกันถ้าคนไม่มีต้นทุนก็คงจะไปอยู่ที่ที่ไม่ได้มาเจอกันอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น เตือนเลยว่า วัยชราช้าๆเอาไว้ ไวๆเนี่ยระวังล้มนะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็พยายามช้าๆเอาไว้ นี่แหละคือขณะที่เรายังมีชีวิตเนี่ยก็พยายามคิดอะไรทำอะไรให้มีคุณค่ากับชีวิตเรา ฝากไว้ประมาณนี้สาธุ
สาธุ <coughs> การลองเนี่ยก็มีเงื่อนไขเหมือนกัน ลองมักน้อย ลองสันโดษดูก็เอาเลยนะ อย่าให้ทรมานกายแล้วกัน อย่าไปลองมักมาก เพราะว่าเรื่องนี้มันเยอะอยู่แล้ว นะ มักมากมันก็เอาเปรียบเขา มันก็เกิดการแย่งชิง เกิดการเบียดเบียนกัน ถ้าลองก็ต้องลองสิ่งที่ดีๆ อะไรคือความดีก็ไม่ผิดศีลธรรม อย่างน้อยก็ สิ่งนั้นก็พิจารณาในฐานะชาวพุทธเราก็ เออไม่ผิดศีลห้า อะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ยดี ครับนิมนต์ท่านต่อไป
ขอนอบน้อมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติเที่ยง ปฏิบัติตรงพระองค์นั้น ขอนอบน้อมนมัสการพระท่านด้วยความเคารพอย่างสูง ขอน้อมนมัสการพระชาวิมลหิรจิตโตวกาลุโส อาเจริญธรรมญาติโยมแล้วก็เด็กๆ และผู้ที่ได้ยินได้ฟังเสียงนี้ทุกๆคน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่หกเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันแรมสองค่ำเดือนหกปีเถาะนะ ก่อนอื่นพบกับท่านโพธิสิทธิ์ก็ให้รำลึกถึงมงคลสามสิบแปดกันนะ มงคลสามสิบแปดข้อที่หกก็คืออัตตะสัมมาปณิธิ การตั้งตนไว้ชอบนะ วันนี้ก็ ญาติโยมก็มาเอาร่างกายตัว มาตั้งตนไว้ชอบที่บวร ลานนาอโศกนะ แล้วก็ในกาลนี้ยุคนี้เนี่ยนะ ก็ อย่างในหลวงรัชกาลที่เก้าก็บอกว่าเราก็จะต้องช่วยส่งเสริมสนับสนุนคนดีใช่ไหม ตามหลักประชาธิปไตยเลยเราเห็นว่าใครดีเราก็ส่งเสริมสนับสนุนคนนั้นนะใช่ไหม แต่ว่าข้อสำคัญก็คือส่งเสริมด้วยความสุภาพเรียบร้อยใช่ไหมไม่ไปด่าทอว่ากล่าวใครๆนะ เพราะว่าทุกคนมีความเห็นต่างได้ แล้วก็ ที่จริงแล้วเนี่ย อุปชาก็บอกว่า มีสิ่งดีๆอะไรนะก็นึกถึงคำสอนของพ่อครูที่ผ่านมาว่า คนเราเนี่ยนะ คนที่เกิดมา ถ้าไม่แก้จิตของตนออกจากกิเลส นั่นแหละเสียชาติเกิดนะ แล้วก็ พ่อครูก็บอกว่าคนที่ มิจฉาทิฏฐิเนี่ย จะไม่เข้าใจเรื่องของ เรื่องของบุญ เรื่องของฌาน เรื่องของสมาธิ เรื่องของปัญญา แล้วก็เรื่องของวิมุตติ บุญคืออะไร บุญก็คือการชำระกิเลสนั่นแหละ อย่างเราเนี่ยมามีการรณรงค์ในสิ่งที่ ที่ดีนะ แม้แต่ทำในระยะใกล้ๆนะ เดินไปชุมชนศีลห้าเงี้ย ถ้าใจเราเองเนี่ย เราเองเราก็เอ้ยรู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยอยากไปก็กัน แต่ว่าก็ปรับเจปรับจิตเปลี่ยนใจ ไม่เอาตามใจกิเลสมันก็เป็นบุญแล้ว แต่ว่าถ้าใจมันมีความยินดีอยู่แล้ว แล้วก็ทำสนับสนุน ไม่ต้องฝืนเลย มันก็เป็นกุศลนะ บุญกับกุศลเนี่ยมันแยกกันตรงนี้นะ ลองแยกกันตรงที่ว่า เราฝืนลดละกิเลสในสิ่งที่ดี ส่วน ส่วนฌาน ฌานคืออะไร ฌานไม่ใช่การนั่งหลับตา แต่ฌานของพุทธที่แท้จริงเนี่ย ก็ต้องปฏิบัติตามหลักของ จรณะสิบห้าวิชาแปดนะ ตั้งแต่สังวรศีลสำรวมอินทรีย์โภชเนมตัญญุตาชาคริยานุโยคะนะมันก็จะเกิดศรัทธาหิริโอตตัปปะ วิริยะสติปัญญา แล้วมันจะเกิดปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานใช่ไหม แล้วก็ฌาน ไม่ใช่เป็นนั่งหลับตา แต่ก็ลืมตา ปฏิบัติเห็นเห็นนะนะ การจะทำอะไรเนี่ยเราก็เรียกว่าเอ๊ะอันนี้ดี อันนี้ไม่ดี ที่จริงเนี่ยมันก็ ถือว่าเป็นการได้ได้ได้ทำฌานแล้วนะมันมีวิตกวิจารณ์ ถ้าเราเองเนี่ยสิ่งที่ดี เราก็ลงมือกระทำ ตามที่สิ่งที่ดีนั้น แล้วมันก็มีผลดี อย่างครั้งนี้นี่ถ้า คนในประเทศที่มีสัมมาทิฏฐิถ้าเลือกคนดีเลือกคนที่ถูกต้องนะนะ ประเทศชาติก็จะไปในทิศทางที่เป็นถิ่นกาขาว แต่ถ้าไปเลือกผิด อ่า ก็จะไปสู่กาลียุคมันก็จะค่อยๆไปอย่างเงี้ยอ่า <laughs> มันเป็นไปจริงๆนะอ่าทุกทุกวันเนี่ย อ่า แล้วก็ ถึงแม้แต่ เราไปเลือกแล้วเนี่ย มันไม่ได้ถ้าได้ได้สมใจ อ่าเราก็จะต้องทำจิตให้เป็นเนี่ยอ่าพีชะหรือว่าอุตุไม่ต้องไปยินดีมากเกินไปไม่ได้สมใจ ก็ไม่ทุกข์แล้วก็ทำทำจิตให้เป็นพีชะแล้วก็อุตุนะอ่า ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นผัสสะมีปัจจัยนะอ่ารู้สึกว่าถ้าพูดถึงผัสสะมีปัจจัยเนี่ยอาตมาเลยว่าประทับใจผู้อ่าผู้กล้าที่ออกไปรณรงค์ ในกลุ่มของคนที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ยใช่ไหมอ่าก็ถือว่าก็ไปเจอภาษานะแต่ไปไปทุกที่เนี่ยมันก็ต้องมีสองอะนะสองมันก็จะเยอะนะมันก็จะมีคนทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะอ่า อ่าเขาเรียกว่าสองเนี่ยก็เป็นเทเทวะไงอ่า ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เนี่ย จิตของเราเนี่ย เมื่อเจอภาษาเนี่ยนะอ่าภาษาธรรมะเขาว่า ถ้าไปรณรงค์เจอภาษาเนี่ย มันก็จะเจอ มงคลข้อที่สามสิบห้าไง พุทธสะโลกะธัมเมหิจิตตังยสะนกัมปติ อาตมานึกถึงคำนี้นึกถึงกรของพระเตจันเนี่ยเขาเรียกว่าสัมผัสแต่ต้องไม่คล้องติดดวงจิตคงมั่นไม่หวั่นไหวจะขย่มเขย่าสักเท่าไหร่ก็ไม่ไหวหวั่นเป็นมั่นคงเนี่ย ก็ถือถ้าออกไปรณรงค์เนี่ย คนเห็นด้วยเนี่ยเราก็ดูว่าจิตเราฟูหรือเปล่าถ้าไม่เห็นด้วยเนี่ยจิตเราแฟบหรือเปล่า แล้วก็จิตเราเนี่ยหวั่นไหวไหม ถ้าจิตเราไม่หวั่นไหวก็แสดงว่า เป็นสมาธิที่ตั้งมั่นนะมันก็เป็นมงคลข้อที่สามสิบห้า ถ้าข้อที่สามสิบห้าเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าได้ได้สภาวะนี้นะมันก็จะเป็นอโศกังก็คืออโศกใช่ไหม ถ้าเป็นอโศกแล้วเนี่ยก็ต้องระวังนะ ธุลีหมองกับธุลีเริง ก็ต้องอย่าให้จิตของเรา มีทุกข์หรือว่าลื่นเริงจนเกินไป ถ้าเราทำดังนี้ได้แล้วเนี่ย จิตของเราก็จะเกษมใช่ไหมอ่ามันก็จะจบในมงคลที่สามสิบแปดนะ ก็เรียกว่าอย่างน้อยก็ฝากไว้ให้พวกเราเนี่ยได้ทำหน้าที่ของพลเมืองดีกันทุกๆคนเอวังสาธุ
สาธุ